ยินดีต้อนรับครับ
Good Friend กลับมาแล้วครับผม แล้วแม่งปล่อยไก่ชิบหายเลย
จริง เรื่องที่จะมาคุยกันวันนี้ <laughs> คือเรื่องเอ่อวัยเด็ก วัยเด็ก
top topic ก็คือวัยเด็ก
เออ
อ่า
แต่ว่าเราจะมาเล่าวีรกรรมที่คิดว่าคนทั่วๆไปไม่น่าจะไม่เคยเจออะไรแบบนี้แบบไม่เคยทำมาก่อน
อืม
เริ่มที่ใครดี เอาเอา มันกูกำลังจะพูดว่าเอาคน soft ๆก่อนมองหน้าแต่ละคนไม่น่ามี soft สักคนเลยว่ะ
เอาเอางี้เริ่มจากเรื่องเบาๆก่อน
เออเรื่องเบาๆก่อน
อ่ะ คือที่บ้านกูอะแต่ก่อนจะขายน้ำน้ำปั่น น้ำแบบพวกชาไทยชามะนาวอย่างงี้ใช่ไหม
อ่ะ อ่าอ่า get out get it
คราวเนี้ยแต่ก่อนอ่ะ มันจะมีแบบเป็นหม้อหม้อที่แบบว่าน้ากูผสมอะไรไว้
เออ
ตอนนั้นกูกับลูกพี่ลูกน้องกูก็มึนเนาะไอ้เหี้ย แล้วแบบน้ากูขายอยู่ ฝากดูร้านหน่อยเด้อกูว่าเอ้ย ได้ได้ครับได้ครับ คราวนี้มันเกิดความสงสัยไง เห็นน้ำชาไทยแบบสีแบบ
อืม
สีชาสีส้มๆอ่ะ
เออ
แล้วแบบความเด็กน้อยมึนอ่ะ ตอนเด็กๆชอบกินโค้กผสมแฟนต้าผสมอะไร
เออ
น้ำหลายสี
ใช่
หลายรสชาติ
กูจัดเลยไปเอาแบบนมข้นอ่ะ แทนที่จะเทใส่แก้วไม่กูเทใส่หม้อโชว์รอ
แล้วในหม้อนั้นมันคือน้ำมันน้ำมันคือน้ำต้มอะไรอ่ะต้มต้มต้มชอบ
มันไม่ใช่ต้มทอมตอนนั้นยังไม่ถูกกฎหมาย
ใช่
ตอนนั้นยังเป็นแค่ใบเคี้ยวเลย
มันก็จะ
มันคือน้ำมันคือน้ำอะไรวะ
มันมันเหมือนจะเป็นชาที่แบบต้มไว้อะไรอย่างนี้แหละ
ว่าอารมณ์เหมือนชาตามือเงี้ย
ไม่รู้อ่ะมันนานมากเลยว่ากูเลยแบบเอาไปเทใส่น้ากลับมาทุกสรุปวันนั้นปิดร้านเร็ว
ขายดิบขายดี
ไอ้สัสไปคนต่อไปเอาใครเอาขอเรียกไอ้เอื้อแล้วกันนะ
โอ้เล่ากูจะอ่านว่า
โอ้ย การการนี่เออแบบนี้แปลว่าเรื่องมันเด็ดเรื่องมันเด็ด
มันก็มีอีกคาบหนึ่งคาบคาบที่สอบกับอาจารย์ของไอ้กับไอ้คนรู้จักของไอ้ป่านก็คืออาจารย์นี่แหละมันมีเพื่อนกูคนหนึ่งอ่ะคือแบบผอมๆหน้าม้าเต๋อๆขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันมันก็เขาคือคาบให้คาบนั้นให้สอบแล้วก็ทดทดมันเป็นวงจรอะไรสักอย่างนี่แหละทดไปไอ้เฮียนั้นเดินตัวปิวไปเลยเดินไปแบบชึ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 บ
อืมอืม เดิมจิกโก
ยืมปึ๊บมาปึ๊บอาจารย์ครับผมส่งอาจารย์ก็ดูมันไม่ได้ทดอะไรเลยเด้มันไม่ได้ทดอะไรเลยส่งคำด่าคำตอบไปปึ๊บเอ้าทำไมมีทำไมคำมีคำตอบแต่ไม่มีกระดาษทดนายทำได้ยังไงมันก็บอกว่ามันมองซ้ายมองขวาผมเก่งครับ ผมเก่งครับอาจารย์ก็บอกไปเลยไปเลยไปไปเก่งเฮียอะไรไม่มีกระดาษทดมึงทำได้ยังไงเนี่ยมึงลอกมาแน่ๆเลยเนี่ยไปมึงออกไปมึงมึงมึงติดศูนย์แน่มึงก็เดินออกไปผมเก่งครับก็เดินออกไป
กูชอบ แบบมึนด้วยเหี้ย
อ่ะผมเก่งครับ
ไอ้เออเรื่องหัวนี่จอแล้วใช่ไหม
จบแล้วนึกออกแค่นี้
อ่าหลิวนี่กูว่าให้เป็นลาสบอสกูว่าเรื่องมันเด็ดสุด
เอ้ยเรื่องเรื่องกูมันยังไม่รุนแรง
เอาเรื่อง เรื่องเรื่องอันนี้เราจะเอาซอฟๆก่อนเนี่ยแล้วค่อยค่อยไล่ระดับ
เออเออ soft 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 กัน
เออคือ เอางี้กูจะถามพวกมึงทุกคนก่อนเลยพวกมึงรู้จักหนังโป๊ตอนตอนกี่ขวบ
เอาความจริงหรือว่า
เอาความจริงเลยเอาความจริงมาเลย
อนุบาล
เชี่ยเออยังเร็วกู
สอง
กูรู้จักตอนปสองปหนึ่งเกือบจะขึ้นปสองเพื่อนมันตอนนั้นมันมีเว็บไอ้เหี้ยเว็บมันชื่อว่าเจ็ดด็อกอะหมาเจ็ดตัว กูก็แบบเพื่อนก็บอกไอ้เหี้ยมึงลองไปหาดูกูว่าเน็ตดีกูก็นึกว่ามันคงเป็นแบบช่วงนั้นกูบ้าการ์ตูนคงคิดว่าไอ้เหี้ยเว็บดูการ์ตูนกูกดเข้าไปกูเจอการ์ตูนโป๊อะ แล้วแล้วกูแบบ
โดจิน
ไอ้เหี้ยมันมันมันเป็นแบบมันเป็นการ์ตูนเลยที่มันขยับอะกูก็แบบเหี้ยไอ้กูวันวันนั้นอะเป็นวันที่กูรู้ว่าอ๋อมันไม่ได้มีแค่ว่าเยี่ยวว่ะ
อ่า
มึงเก็ตไหมกูแบบเหี้ยแล้วกูก็กูก็ดูอ่ะเพราะกูแบบกูรู้สึกมันมันตื่นเต้นนะมึงเข้าใจไหมครั้งแรกที่ดูดูปุ๊บเหี้ยเอ้ย กูก็ดู ตอนนั้นพ่อซื้อแท็บเล็ตให้ของซัมซุงอ่ะ กูก็แต่ว่าตอนเด็กกูมีชั้นเชิงมากเวลากูดูเสร็จกูจะเข้าไปปิดได้ลบประวัติการเข้าชมไงกูเก่งไหมไอ้เหี้ยตันทันโลกสัตว์แล้วเหมือนเหมือนมีวันหนึ่งอ่ะกูวาง <coughs> กูกำลังดูอยู่ แล้วกูก็เปิดแท็บอีกอันหนึ่งไว้บังเฉยๆ แล้วกูก็วางแท็บเล็ตเหี้ยนั่นอ่ะวางวางไว้บนเตียง เออแล้วคิดว่าเออตอนนั้นแม่น่าจะใช้ล้างจานมั้งกูกูกูไปล้างจนเสร็จอ่ะ แล้วกูก็กลับมาพ่อ กูเห็นพ่อกูถือแท็บเล็ตอยู่ เปิดไอ้เหี้ยที่กูเปิดอ่ะ
เซเว่นด็อก
กู <laughs> เปิดที่กูเปิดอ่ะกูเปิดประตูก็มากำลังจะเข้าไปไอ้เหี้ยกูเจอพ่อกูแบบกูนิ่งกูตัวแข็งเลยไอ้สัตว์เหี้ยพ่อกูเข้ามาทำไมวะ เออแต่ว่าคงไม่รู้หรอกมั้งเพราะกูปิดแท็บไว้กูกูคิดมีความคิดว่าผู้ใหญ่มันคงตามกูไม่ทันหรอกกูเนี่ยกูคือตอนนั้นอ่ะช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แท็บเล็ตมันเพิ่งมาใหม่ๆอ่ะมันมีกูเห็นแค่ซัมซุงอ่ะ iPad ก็แบบ iPad mini สองอ่ะ รุ่นแรกๆอ่ะกูก็ไอ้เหี้ยพ่อกูคงไม่รู้หรอก กูก็กำลังจะหยิบ iPad มาพ่อกูถืออย่างเงี้ยกูหยิบปึ๊บพ่อกูดึงหนีพ่อกูบอกพ่อกูพ่อกูไม่พูดเลยพ่อกูตบตบเบาะข้างๆอ่ะตบตัวนี้ข้างๆมานี่นั่งตรงนี้ กูก็นั่ง เด็กเวลาเวลามันเปลี่ยนแท็บมันจะกดตรงเลขแท็บใช่ไหม
อืม
แล้วก็เลือกแท็บ
อืม
พ่อกูปัดข้างบนอ่ะแบบปัดแล้วมันสไลด์ไปเลยอ่ะไอ้เหี้ย
หวยออก
พ่อพ่อกูทำได้ยังไงวะ ความรู้นี่กูไม่เคยรู้มาก่อนพ่อกูปัดว่ากูกูซีดเลยกูกูช็อกอ่ะพ่อบอก มึงรู้ไหมนี่คืออะไร ไม่รู้ครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ
ตีหน้าซื่อ
พ่อ พ่อบอกว่าถ้าไม่รู้แล้วมันเปิดได้ยังไง กูนึกกูกูแบบกูเงียบไปสักพักหนึ่งอะแล้วก็แบบเออเพื่อนเพื่อนเพื่อนพาดูนึกว่ามันจะเป็นแบบเว็บดูการ์ตูน
ช่วงนั้นคืออ้างเพื่อนไว้ก่อนอ้างคนรอบตัว
พ่อกูก็สอนแหละว่ามันคือการ์ตูนโป๊บาบาอย่า
อืม
อย่าดูอีกนะอาอายุหนูยังไม่ถึงอะไรสอนเพราะว่ามีความเป็นผู้ใหญ่มึงว่ากูทำไงไอ้เหี้ยวันต่อมากูก็ดูเหมือนเดิมอะ
อืม อืม แล้วช่วงวันนั้นอ่ะมันจะมันจะมีคนหนึ่งกูว่าพวกมึงเคยทำ
เออ
ซี เอ ซี เอ แข่งกัน
<laughs>
ซี เอ แข่งกัน
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่กูไม่กูกูไม่
มึงมึงทำเหรอ
ไม่ได้อยู่ในโครงการนะ แต่กลุ่มแต่โรงเรียนกูอะกูทำกันแม่งซีเอแข่งกัน
ถ้าพูดถึงเรื่องนี้แม่งโรงเรียนกูแม่งมันจะมีห้องน้ำสาธารณะใช่ไหมห้องน้ำโรงเรียนอ่ะ
เอ้ย
แล้วแม่งหยุดหลังตึก วันนั้นแม่งปวดขี้หนักมากปกติไม่เคยขี้ห้องน้ำโรงเรียน แม่งมีหน้ามึนเป็นเด็กตอนนั้นอยู่ป หกน่าจะเป็นเด็กรุ่นน้อง
เออ
แม่งปีนห้องน้ำมา อุ้ย พี่ใหญ่แท้
เฮ้ยแต่เรื่องเรื่องนี้ที่กูที่กูที่กูเฮ้ยอันเนี้ยอันนี้ไม่ใช่ไม่ต้องคิดว่ามึงทำนะ
อืม
แต่ว่ากูคือผู้หนึ่งในผู้ร่วมโครงการ กูอยู่ตอนอยู่ป ห้ากูกูย้ายมาอุบลตอนตอนตอนป ห้าย้ายมาแล้วก็อยู่ป ห้าใช่ไหมตอนนั้นกูยังไม่ค่อยมีเพื่อนแต่ว่าเริ่มมาช่วงนั้นอ่ะมันช่วงนั้นกูโดนกู
อืม
กูยังอ้วนอยู่อ่ะแล้วแบบแม่งห้องกูมีแต่จิ๊กโก๋ใหญ่อ่ะกูก็กูก็โดนแกล้งไอ้เหี้ยโดนปั่นปากกามาจี้ขาไอ้โคตรแม่งมีวันหนึ่งกูทนไม่ไหวแล้วกูจะไปต่อยแม่งอ่ะพอกูพอกูง้างแล้วบอกเฮ้ยอย่าพึ่ง
อ่า
กูรู้แล้วว่ามึงเป็นคนประมาณนี้มึงน่าจะเข้ากับพวกกูได้ มาสนิทกันไว้ดีกว่า วันนั้นวันนั้น วันนั้นมันบอกว่าไหนๆพวกมึงก็มาอยู่มึงก็มาอยู่กับกลุ่มพวกกูละเราไปทำกิจกรรมสนุกสนุกกันดีกว่าอยู่ที่ทุ่งศรีเมือง ไอสัตว์อนุบาลอุบลกับทุ่งศรีเมืองแม่งเดินไปแค่ประมาณแบบไม่กี่ก้าวกูก็เดินไป กูก็ซื้อของกินไงเพราะกูคิดว่ามันคงแบบเล่นกีฬาอะไรอย่างงี้มั้งหรือไปหาเล่นเล่นประทัดเล่นเหี้ยอะไรที่มันแบบเด็กมันเล่นกันอ่ะ
อ่า อืม อ่าสมัยนั้น
มันหกเจ็ดคน ชวนกูเข้าไปห้องน้ำทุ่งศรีเมืองห้องน้ำทุ่งศรีเมืองมีที่เดียว
อืม
คือตรงติดติดอนุบาลอุบล
อ่าอ่าอ่านึกออก
หนึ่งห้องแม่งอัดกันอยู่เจ็ดคน
อ่า
มีมีไอ้เหี้ยหนึ่งแม่งเอาโทรศัพท์ออกมาแล้วกูก็ตั้งตรงชักโครก
อ่า
แม่งดูหนังโป๊แล้วทุกคนแม่งถกกางเกงลงมา กูก็อ๋อโอเคกูรู้แล้วพวกมึงจะทำเหี้ยอะไรกัน
ซี
มึงทำไง
ถกกางเกงตาม
ตามหน้าเสือ
ไอ้เหี้ยแล้วกูแบบโหไอ้พอมาคิดดูแล้วแบบ มันเป็นที่สาธารณะแล้วมึงแบบห้องห้องน้ำห้องหนึ่งมึงอัดกันเจ็ดคนกันเลยซีเยซีเย
อืม เออซีเย
เออไอ้เหี้ยกูแบบตอนเด็กๆนี่ กูก็จังไรเหมือนกันนี่หว่า
แล้วคุณล่ะครับ
จริง
อ๋อผมเริ่มจากเรื่องซอฟต์ๆกันครับเอาเอากูก็ให้เลยว่ายังไงทุกคนอ่ะตอนไปเรียนอ่ะแม่งต้องเคยปวดขี้กันแล้วบ้างหรอวะ
เคยเคยทุกคน
อืม
เออ
และและสมัยนั้นอะคือไปขี้ปุ๊บมันจะโดนล้อ
เพื่อน
เออ
ไอ้เหี้ยขี้แตก
แต่ว่าของกูอ่ะหนักกว่านั้น
อือฮึ
เข้าใจว่าตอนกูอ่ะกูย้อนไปสมัยช่วงอยู่ป ห้า
อืม
เออ
ซึ่งตอนนั้นน่ะกูปวดขี้มากๆมันน่าจะเป็นเวลาประมาณช่วงเที่ยงเที่ยง
อืม
เออกูจำได้ว่ากูไปขี้แล้วมันเป็นแบบโรงเรียนกูมันเป็นโรงเรียนชนบทอะ
เออ
อืม
ห้องน้ำแม่งไม่มีกลอนอะ เออ
ห้องน้ำแม่งโคตรเซียน
กูจำตอนเด็กได้เลยว่ากูนั่งนั่งขี้แล้วมันเป็นส้วมแบบเขาเรียกว่านั่งยออ่ะ
อ่า
เออกูนั่งยอแล้วมือนึงกูดันประตูไว้
<laughs> โอเคนึกภาพออก
เออ แล้วมันจะมีเพื่อนกูที่ชอบขี้แกล้งอ่ะเออแม่งมาดันประตูออก
อืม อืม
แล้วมันเป็นช่วงที่แบบ พักเที่ยงอ่ะแล้วแล้วพีคที่สุดก็คือมันจะมีคนที่แบบเออกูแอบชอบ
อ่
โอ้โห
เออแล้วเดินมากับกลุ่มเพื่อนผู้หญิงเขาจะ
า
โอ
มาเข้าห้องน้ำนี่แห้ละ
ย
อืม
ไอ้เฮียเดินผ่านมากูจำกูจำยังในหัวกูยังจำได้เลยว่าเอ้ยสบตาพอดีว่ะ
ตายหาแล้ว
<laughs> ปิ๊งแน่นอนปิ๊งแน่นอน
ไอ้เหี้ย จังหวะนั้นกูปิดหน้ากูไม่รู้กูปิดหน้าแต่ว่าบ้านเลยกูหนีกลับบ้านเลย
ไอ้เหี้ย
เขิน
จนอาจารย์ต้องมาตามตัวกูอยู่บ้านน่ะกูยังจำไม่ลืม
อืม
อันนี้คือเรื่องซอฟ
อันนี้คือเรื่องซอฟแล้ว
อันนี้อันนี้คิดว่าซอฟต์สุดๆแล้วนะ
ซอฟ
มึงมีไหมระดับกลาง
ไป เออ
ระดับกลางเหรอ
เออระดับกลางมา
มีมี
เล่ามา
มันเป็น ตอนม หก
เอออุ้ยใกล้ๆนี่เอง
มหกก็ มันจะมีทริปของทัศนศึกษาของสาขาเอ้ยของสาขากู
อืม
เพราะโรงเรียนกูมันเป็นสาขาแบบอังกฤษเป็นห้อง M E P
เออ อุ้ยเด็กรวยเด็กรวย
อืม
อืมคราวนี้ กูก็ ไปเที่ยวแบบเนี้ยมันมีอยู่แล้วเหล้าเบียร์
มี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 หมดกูก็พวกกูก็มี
คราวเนี้ยพวกกูก็ไปดื่มกัน
เออ
ดื่มกันอยู่ห้องเพื่อนผู้หญิง
อืม
คราวนี้ กูก็แบบนั่งกินไปกินไป จนแบบถึงประมาณตีสี่ เพื่อนผู้หญิงที่อยู่ในห้องเขาก็เลิกกินหมดแล้วเขาก็นอนสักพักหนึ่งเพื่อนผู้หญิงแม่งมาตาม เฮ้ย บื้มมึงไปตามไอ้ปาล์มดิไปตามไหนอยู่ในห้องน้ำ เอ้าห้องน้ำก็ปล่อยมันขี้ไปดิแต่มันอยู่มาในนั้นสองชั่วโมงแล้ว
โอ้มีทำเหี้ยนะสองชั่วโมง
มันหลับ
หลับในห้องน้ำเหรอ
เออมันหลับในห้องน้ำหลับแบบเมาอ่ะเมาหลับ
เมาแอ
คราวนี้แบบ คือขี้แม่งยังไม่ลาดเลย
เหี้ยแล้วภาพโคตรเหี้ยนอนดมขี้ตัวเอง
แล้วแล้วคือกูอ่ะพวกกูอ่ะต้องไปสะเดาะกรใช่ไหมกูก็สะเดาะกรปุ๊บเปิดไปเจอเพื่อนกูพระอินทร์เข้า
โอ้โห
อ๋อ
อ๋อ
อืม
คราวนี้แม่ง พอแม่งคนโวยวายโวยวายกันแม่งเพื่อนผู้หญิงที่อยู่ในห้องสามสี่คนแม่งก็ตื่น <laughs> แล้วสภาพเพื่อนกูอ่ะแม่งขี้อยู่แล้วแบบเดี๋ยวจะต้องไปขึ้นรถตอนเช้าแล้ว ก็เลยต้องจับอาบน้ำ แล้วกูแม่งต้องไปล้างตูดให้มันอ่ะ <laughs> แล้วเพื่อนผู้หญิงแม่งต้องไปอาบน้ำให้มันอ่ะ
โอ้ยตายแล้ว
แล้วแบบแก้ผ้าทุกอย่างเลยเฮียแม่งแล้วแบบใส่เสื้อผ้า คำแรกที่มันตื่นมามันส่างเนาะ มันตื่นมามันรู้ตัวว่า เออมันเมาภาพตัดคือมันภาพตัดอยู่โรงแรมแม่งรู้ตัวอีกทีแม่งตอนนั้นไปเที่ยวอยู่ชน
วาร์ป
แม่งรู้ตัวอีกทีแม่งถึงโคราชแล้ว
เดินทางข้ามกาลเวลาเขาเรียก
เดินทางข้ามกาลเวลา
แล้วแม่งตื่นขึ้นมา แฟนกูรู้เรื่องไหม แฟนมึงก็อยู่ในห้องก็อาบน้ำให้มึงเหมือนกันกับพวกกูแหละไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยไม่โตมาไม่จะ <laughs> มึงคิดว่าถ้ามันจำได้มันจะเป็นตาบาปแบบตอนตอนสามทุ่มสี่ทุ่มกำลังจะนอนแม่งภาพวิ่งเข้ามาในหัวแม่งนอนไม่หลับอ่ะ
คือ
ตาค้าง
มึงอย่าคิดว่าจำได้ไหม สมัยนั้นมันมีสมาร์ทโฟนแล้ว
อ๋อเหรอโอ้
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
<laughs> มันมีหลักฐานเลยอ่ะ
โอ้ยเพื่อนลบออกไปแล้วมั้ง
ลง YouTube
ลง YouTube ด้วยเหรอ
ไปกันต่อ
จิตใจทำด้วยอะไรวะพวกเหี้ยเนี่ย
มันมันมันแกล้งกันแบบนี้ประประจำแต่ว่า
เออ
มันเป็นก็เป็นตัวโดนอ่ะ มันชอบทำอะไรหลุดๆอะไรอย่างนี้
อืม
อันนี้ก็ soft soft ยังคิดว่า soft อยู่ medium
มีเดียมมีเดียม มีไหม
นึกอยู่เปลี่ยน mood ไหม
เปลี่ยนมูดเราจะไปมูดไหนดี
เปลี่ยน mood เป็นแบบเกมเกมที่กูแบบสมัยเป็นเด็กร้านเกม
ความรัก
เออเออ
เออเกมแรกอะ
เออ
เออร้านเกมพับไอ้เรื่องร้านเกมนี่ก็เล่าได้กูก็มีเรื่องอยู่
ใช่ topic ก็คือร้านเกมสมัยนั้นเนี่ยกูยังไม่มีคอมเป็นของตัวเองแต่คอมตัวเองก็คือแถวบ้านกูอะมันจะมีเป็นห้องเช่าแต่ก่อนนะแต่ก่อนเป็นห้องเป็นห้องกูอีกร้านอีกร้านแล้วก็เป็นอีกร้านเกมที่เป็นร้านข้าวข้างหน้า กูก็จะชอบไปเล่นร้านเกมนั้นประจำ
อืม
แล้วไม่มีพี่คนหนึ่งอ่ะพี่ที่กูสนิทมากเลยแบบ ชื่อชื่อกอไก่แล้วกัน กอไก่สมัยนั้นอ่ะแกจะชอบเล่นออดิชั่น
โอ้ยสมัยนั้นออดิชั่นก็ได้
ออดิชั่นก็คือจะกดขึ้น
เด็กเทสดี
เออ
ขึ้นซ้ายขวาขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็ spacebar แป๊กใช่ไหม กูก็ชอบไปกดพี่แกตึ๊ดแป๊กตึ๊ดแป๊ก
ใช่
แล้ววันหนึ่งอ่ะมันมีมันมีวันหนึ่งอ่ะพี่แกหมั่นไส้กูมั้งให้กูไปเล่นเกมลากจุด เคยเล่นไหมเคยเล่นไหมเคยเล่นไหม
<laughs>
เกมลากจุด
เกมอ๋อไอไอเกมไอเกมผีปะ
เออเกมลากจุดอ่ะมันมันพี่เขามาแล้วเอื้อเอื้อมันนี่มันนี่มันนี่กูอะไรวะพี่ใส่หูฟัง นี่มาเล่นเกมนี้มาเล่นเกมนี้มาเล่นเกมนี้
โอ้ย
เกมใช้สมาธิเล่นและได้เงินรางวัลกูก็ตั้งใจเล่นแบบใจจดใจจ่อเลย ด่านหนึ่งปึ๊บซื้อปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บด่านสองปึ๊บปึ๊บปึ๊บด่านสามด่านสามเอื้อตั้งใจเล่นนะมันยากมากๆมันจะเป็นซอยเล็กๆมันจะซอยเล็ก
อ๋อด่านด่านด่านสามกูจำกูจะกูเคยเล่นทางมันจะถี่เหี้ยๆเลยแล้วแล้วมันจะเล็ก
อืม ไม่ไม่แบบเนี้ย เป็นสามเหลี่ยมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วมันก็
ๆมันจะเล็กกูก็ค่อยๆเล่นไปปึ๊บปึ๊บพอมันถึงซอยที่มึงบอกกันซอยเล็กๆใช่ไหมกูเริ่มสังเกต
มันมันจะต้องมันจะเราจะต้องเอาหน้าไปใกล้จอเพราะว่าทางมันเล็กแล้วเมาส์มันอันนิดเดียว
เออ ทีนี้กูก็ตั้งใจเล่นปุ๊บไอ้เหี้ยกูเอาละยังไงเข้าแล้ว พอปุ๊บเมาส์หายปุ๊บแม่งมาปุ๊บปุ๊บเท่านั้นแหละ
วิญญาณหลุดออกจาก
กูกูหงายหลังก็ตกเก้าอี้อ่ะ
ดีนะไม่ต่อยเขา
หูฟังอ่ะหูฟังที่คุณแม่งหลุดออกมาจากไอ้รูแจ็คแม่งเลยหลุดมาปุ๊บไอ้เหี้ยเจ้าของร้านเป็นไรกันเป็นไรกัน แล้วพอปุ๊บพอจบปุ๊บประมาณผ่านไปแล้วผ่านไปสักพักปวชเนี่ยแหละอีกแล้ว กูไปแกล้งเพื่อนน้องเขา กูก็สานต่อเจตนารมณ์อ่ะ
ปวชเนี่ยเขาไม่ทันในเกมเฮียนั่นกันเหรอวะ
มันมันก็จะแบบว่ามันเป็นรวมหลายๆคนแล้วมันไม่มีคนบางคนอะมันมันไม่เคยเล่น
อ๋อบางบางคนอ๋อ get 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 get
เออมันไม่เคยเล่นเกม นี่กูก็เลยไปแกล้งเพื่อน
โอ้ยเฮีย
ในห้องคอมอย่างนี้แหละห้องคอมก็นั่งกันอยู่มันชื่อบอสเพื่อนกับเพื่อนเดียวไอ้บาสแก๊งเดียวกันแก๊งเดียวกัน ปึ๊บมันก็ไอ้เหี้ยบอส บอกบอกบอสบอกน้อยๆมานี่ มาเล่นเกมนี้กันกูให้มันเล่นแบบนี้กูเลย <laughs> พอมันเล่นไปปั๊บปั๊บปั๊บถึงด่านสามเนาะด่านสามกูก็เลยว่ามึงตั้งใจเล่นนะถ้ามึงเล่นได้อะกูให้มึงเลยกวาดฉีดห้าร้อย ตั้งใจเล่นปึ๊บปึ๊บ
หัวใจ
ปึ๊บพอเข้าไปปุ๊บแม่งเท่านั้นแหละ
ไอ้เหี้ยด่านสาม
กรีดลั่นห้องเลย กรีดลั่นห้องปุ๊บไอ้เหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรกูเนี่ยแม่งตกเก้าอี้
ไอ้เหี้ยไอ้เรื่องร้านเกมเนี่ยกูกูจะมีอันนี้ไม่ เรียกว่ากูเป็นคนพบเห็นอยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้โดนขนาดนั้น
อืม อืม
ตอนตอนประถมหยุดแม่กูจะทำเป็นร้านเหมือนขายแบบร้านขายของชำ
อ่า
อยู่ตอนนั้นอยู่ตราดยังอยู่ตราดอยู่
อืม
มันจะมี เลยมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะมันไม่รู้มันคือห้างอะไร สหกรณ์หรือเอกสินชนสักอย่างไม่ไม่เอกสินชนชื่อตลาดกูกูจำไม่ได้แต่มันเหมือน
อืม
<coughs> เหมือนเป็นห้างสหกรณ์อยู่กลางเมืองและตรงข้ามมันจะเป็นมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นห้องแถวอะแล้วก็เอาไว้เปิดร้าน
อ่า
แม่ก็ทำเป็นร้านของชำแล้วเดินไปสักสามสี่สามสี่สามสี่ร้านมันจะเป็นร้านเกมเหมือนเหมือนเหมือนมึงอ่ะเขาจะนึกภาพออก
อ๋อเออก็คือก็คือมีร้านเกมอยู่ในบริเวณนั้น
อ่ากูเดินเดินเข้าไปเรื่องนี้มีสองเรื่องแต่เราเราจะเล่าเรื่อง soft ก่อน
อ่า
เรื่อง soft คือมันมันมีสองร้าน มันจะมีร้านร้านที่ลึกเข้าไปกับร้านที่อยู่ไอ้ใกล้ๆกับร้านแม่แรกๆเนี่ยกูจะไปร้านที่อยู่ลึกเพราะกูคิดว่าคนมันน้อย
อืม อ่า
แล้วแบบคนมันคนมันก็น้อยจริงๆเพราะว่าทำเลมันไม่ค่อยดีอ่ะ
อืม
แต่ว่าคอมคอมมันแรงกูก็เล่นเกมปกติแหละแล้วมันมีอยู่วันหนึ่งลูกเจ้าของละ ไม่รู้ว่าลูกหรือหลาน
อืม
เล่น มันเล่นเกมอ่ะแล้วเหมือนมันร้อนมันร้อนเฮียอะไรของแม่งก็ไม่รู้อ่ะจู่ๆแม่งแม่งตบโต๊ะตบตบตบคีย์บอร์ดอะมึงคิดไหมตบคีย์บอร์ดแล้วก็เฮ้ยเฮียอะไรวะ
เออเออ
กูเห็นเลย น่าจะอ่ะกูเดาว่าเป็นปู่ไม่ปู่ก็ตาแล้วคนหนึ่งที่นั่งแบบนั่งเครื่องแม่อะนั่งเฝ้าร้าน
อืม
กำหมัด แต่ว่ายังยังไม่เดินมาหานะ
อืม
เดินไปหลังร้านหลังร้านมันอยู่ข้างๆกับไอ้เหี้ยเครื่องแม่แหละมันจะเป็นประตูกระจกเดินเข้าไปหายไปแป๊บหนึ่ง ไอ้เหี้ยนั่นก็โวยวายอยู่แม่งคุยอะไรวะไอ้สัตว์น่าจะหัวร้อนจากเกมอะ
อืมเกมยิงน่า
แล้วแบบแล้วแล้วมันแล้วมันทำลายข้าวของตอนเล่น
อ่า
เอส เอฟ
อ่าเกมยิงเกมยิงเกมยิง
อ๋อ
เอส เอฟ เอส เอฟ ปู่แม่งเดินเข้าไปในห้อง <coughs> กูกูนั่งอยู่ข้างๆมันกูเห็นนะกูกูก็สังเกตมันเดินไปไหนวะไอ้เหี้ย <laughs> ปู่แม่งเดินออกมาตอนที่มันกำลังกระโดดอยู่บนเก้าอี้อ่ะแม่งถือ lightsaber ออกมา
วิ่ง
<coughs> ไม้ <coughs> ไม้หวายอ่ะ
อืมอืม
ไม้ไม้ มันก็คงเป็นแบบว่าเอาไว้ตีเนี่ย
อืม
กูก็นึกว่ามาเดี๋ยวแม่งแยกร่างได้
<laughs> ดาบคู่ไอ้เหี้ย
แม่งมาสองอัน <coughs> ไอ้เฮียนั่นเห็นอะ แม่งแม่งแม่งก็กระโดดแบบมันร้องไห้แล้วมึงเข้าใจไหมอะมันมันมันแบบเด็กอะ
อ่า อ๋อล่ะ
มันเป็นเด็กอะแม่งแล้วมันไอ้เฮียร้อง <laughs> แม่งโดนปู่ตีคาร้านแล้วตอนนั้นตอนนั้นอะมันมันไม่ใช่ช่วงที่คนน้อยแต่มันเป็นช่วงแบบช่วงเลิกเรียนอะ
เลิกเรียนคนเยอะๆเลย
เด็กคนเยอะ <laughs> แม่งโดนปู่โดนปู่ตีกลางร้านอะแม่งโดนลำสองดาบอะคือด้วยความเป็นคนไทยเนาะ
อืม
มึงก็จ่ายมาตอนนี้ชั่วโมงละสิบบาท
อ่าใช่
มึงว่าสิบบาทคนคนเล่นไหมคนไม่เล่นไอ้เหี้ยทุกคนแม่งลุกจากเก้าอี้หันหน้าออกจากคอมแล้วมาดูสองคนนี้มันเดินมาตีกันนะ
เรียนเขาลำกัน
ปู่กันละเออไอ้เหี้ยกูก็แบบไอ้เหี้ยแม่งอย่างนี้ก็ได้วะแล้วตั้งแต่วันนั้นกูก็ไม่เห็นหลานมันแบบมาเล่นอะไรที่ร้านเกมเลย
เออเรื่องของกูก็ยังวนไปที่ห้องคอมเหมือนเดิมนั่นแหละ
หูสมัยนั้นก็คือช่วงประถมก็คือ
เด็กมันอยากเล่นเด็กมันอยากเล่นคอม
ทุกคนเนี่ยเคย เออมันก็คือคอมยุคนั้นอ่ะคือคอมแบบ
มันหายากไอ้เหี้ย
เออมันหายากคือไปเล่นก็คนเต็มก็คือห้องคอมเนี่ยรับจบบางคนเล่นโปรแกรมเพจ
แล้ว ห้องคอม ห้องคอมมันฟรีด้วยห้องคอมโรงเรียนมันฟรี
เออ
เป็นไงต่อ
ก็คือกูจะมีเออเป็นพี่ไหมกูก็ไม่เรียกพี่กูก็เลยเรียกไอ้เหมือนเดิมนั่นแหละ เออมันอยู่มสาม
อืม
ครับสิ
เออใช่มันเป็นเหมือนแบบหัวหน้าแก๊งของเด็กเหี้ยทั้งหลาย
หัวโจกหัวโจกฟิวหัวโจก
เออหัวโจกแล้วคือโรงเรียนกูมันชนบทแล้วมันจะมีห้องคอมที่แยกออกมาจากตึกต่างหาก
อือฮึ
และแน่นอนว่าหัวโจกคนนั้นมันก็คิดโดยการที่แบบเอาเหล็กอะไปงัดหน้าต่าง เพื่อปีนเข้าไปเล่นคอม
อ่า
อ่า
อ้าว
และกูก็เป็นพยานรู้เห็นเหตุการณ์
ผู้รู้เห็นเป็นใจ
เออแต่ว่าไม่บอกอาจารย์นะเพราะว่ากูก็อยากเล่นด้วย กูก็เข้าไปเล่นอะไรปกตินี่แหละแต่ว่าพอมันเล่นนานๆไปอ่ะ มันก็แบบเออมีอาการเพราะว่ามันแบบสมัยนั้นอ่ะเออ
ระแวง
เออระแวงแล้วเราแบบ จะพูดยังไงดีวะกูเพิ่งรู้จัก Google
<laughs> ช่วงนั้นที่มึงงัดไปกี่โมง
ฮะ
ประมาณกี่โมง
อุ้ยสี่โมงเย็นเลยช่วงเลิกเรียน
อ๋อช่วงเลิกเรียน
เออ
แม่งทำไมไม่ไปร้านเกมวะไอ้สัส
<laughs> คนมันเยอะไงก็อย่างที่บอกว่าสี่โมงห้าโมงคือคนเต็มร้าน
อ๋อ อ๋อเวลาเลิกเวลาเลิกเกมเวลาเลิกเวลาเลิกเรียน
เออแล้วเราคือต้องพูดกับว่าอ่ะกูมันเป็นโรงเรียนชนบทไง
อ่า
อ่ะแล้วพวกร้านเกมอ่ะมันจะอยู่แต่เขาเรียกว่าอะไรในตัวอำเภออย่างเงี้ย
ในเมือง อ่า
คือมันไม่มีไงอันนี้แม่งรู้รู้สุดๆแล้ว
อ่า
เออ
เข้าใจเข้าใจเพราะว่าแต่ละที่มันไม่เหมือนกันบางทีห้องคอมมันก็หรูสัตว์มาเลย
ใช่อันนี้รู้แบบ
จริง โดยเฉพาะแบบห้องคอมโรงเรียนที่แบบโรงเรียนรวยๆอ่ะ
อืม
โอ้ยคอมแม่งแรงกว่าคอมบ้านกูอีก
อีหลีแล้วติดแอร์อีก
เออไงต่อ
ฮะ
ไงต่อ
ต่อเลย
มันก็แบบเกิดอาการแบบเอออยากรู้อยากเห็น
โอ้ทรงเดียวกัน
พิมพ์เข้าไปเลยหนังโป๊
นั่นกูว่าแล้วเชียว
คือช่วงนั้นน่ะถามว่ามันรู้สึกอายไหมก็ไม่นะเพื่อนก็นั่งเล่นเกมข้างๆกูก็เปิดหนังโป๊ดูเงี้ย
ช่วงช่วงนั้นมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเว้ยเพราะว่าช่วงประถมไม่รู้แบบเราคงคิดว่ามันคงมันเป็นเรื่องสนุกเลยเลยไม่รู้ว่าแต่เปิดก็ไม่อายเพื่อนเลยนะเว้ย
มันมันเป็นเรื่องล้อกันด้วยซ้ำเพราะสมมติมึงนั่งเล่นเกมกันอยู่สี่ห้าคนใช่ไหม
เออ เออ
มันพอพอมึงเน็ตมันช้ามันจะมีคนตะโกนบักฮาไหนโดดหนังโป๊แม่งนี่เน็ตช้ามันจะเป็นอย่างนี้เลยมันจะเป็น
เออ
มันจะเป็นเรื่องล้อกันไปเลยสมัยนั้น
ใช่แต่พอโตมามันก็จะอายกันอ่ะเออแล้วเป็นยังไงต่อ
เออ
เออเออมันก็เป็นปกติแบบนี้แหละก็จนประมาณสองสามเดือนน่ะอาจารย์เริ่มจับได้
อืม
จับได้ยังไงวะอ๋อ
เออ
เริ่มมัน
ฮะ
จับได้ว่าดูหนังโป๊หรือว่าจับได้ปะงัดข้องเข้าไป
จับได้ว่างานห้องเข้าไปเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบวันทำความสะอาดโรงเรียนน่ะ
อ๋อ
อ๋อ Big Cleaning
อ๋อ Bikini Day
เอ อ
Day
แล้วเหมือนแกไปเห็นรอยงานข้างหลัง
อืม
โอ้โห
เอ อ
งัดมาอย่างโชคโชน
แล้วแบบเออไปแอบติดกล้องไว้แต่ว่าดีที่ว่าวันนั้นกูไม่ได้ไปด้วย
อ๋อ
เออ
ก็คือรู้
แล้วนักเรียนประมาณกี่คนวะยี่สิบกว่าคนน่ะ เดินอ่าโดนเชิญผู้ปกครองมา <laughs> แต่ว่าไม่มีกูเพราะว่าวันนั้นกูไม่ได้ไป
อืม
กูก็เลยรอดตัวคนเดียว
อืม
ทั้งที่กูเป็นแนวร่วม
ผู้ร่วมโครงการ
มึง
เออ
มึงมึงอย่าใช้คำว่าแนวร่วมมึงกับผู้นำไอ้เหี้ย
เขาเรียกว่านิ้วซิ้วหนอ
เหี้ย นิวซิลหนอ
ต้องเอ่อต้องใช้ว่าความโชคดีของกูด้วยแหละที่ว่าช่วงนั้นแบบกูไม่ได้เด็กนี่ไงกูไม่ได้ติดเกมไง
อืม แต่ไปติดอย่างอื่น
อืม
เออ
เออ
<laughs> ติดแบบโป้แฮะ
บางไอติดไอที่ว่าบางทีก็เป็นเม็ดบางทีก็เป็นผงอะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อโคลาเม็ดโคลาเม็ด
ผงโคล่าเมตร
โคลาเม็ดโคลาเม็ด
เขาตบ <laughs> โดนทุบ
ตบพ่อมึง
เขามาทุบแล้วก็ใส่หลอยก็ดูด เนี่ยใครเคยใครเคยทำอะพิมพ์คอมเมนต์บอกเลยนะ
กูว่ามันรุ่นเรามันเคยทำกูทุกคนเหรอมั้ง ตอนนี้กูยังทำอยู่เลยนะ
นั่นกูเคยทำอยู่